สวัสดีครับ อันนี้ก็น้องใหม่มาถึงบ้านนะครับ ก็เอาเข้าบ้านเมื่อคืนนี้ครับ ซูมไลออนเรา รถบักแดนครับคันนี้ เจอดอกหญ้ามากครับ สเปคก็เทียบเท่าตัวบ้านเรานะครับ ตัวเจ็ดสิบนะครับ สเปคเขาแต่ตัวนี้เขาขับเคลื่อนด้วยโซ่ครับ เป็นลูกรอกเป็นพลาสติกครับ น่าจะลดความเงียบนะครับนี่ สายพาน สายพานให้สองเส้นนะครับ รุ่นนี้สองเส้น เป็นร่องร่องซีนะครับ ตัวนี้ตะแกรงกับตู้ครับ ยาว ยาวมากครับเปิดเปิดเร็ว นี่ สายพานตู้เป็นสามเส้นนะครับ สายพานตู้เป็นสามเส้น แล้วเขาส่งกำลังไป ไปที่เพลาตู้นะครับ ส่งกำลังไปที่เพลาตู้ ส่งกำลังไปก่อนครับ โดยที่ไม่ผ่าน เอ่อ เพลาพัดลมนี่เป็นเพลาตามนะครับ เป็นตัวตามทีหลังนะ
โอ้ดีไหมเครื่อง
รุ่นนี้น่าจะโอเคมั้งครับ อืมแล้วก็นี่ครับ สายพานคอครับ สายพาน สายพานขับคอนะครับ สองเส้น ใช้สองเส้นนะแล้วก็ส่งกำลังไปที่ชุดหน้าครับ เป็นระบบสายพานครับ ไม่ใช่โซ่ครับ ผมก็ยังงงว่าทำไมมันเงียบ หน้ามันเป็นเงียบๆ เป็นโซ่ครับ ส่งกำลัง แล้วก็ โอ้ ส่วนชุดข้างในก็เป็นโซ่ครับ นี่ ก็จะเป็นโซ่นะครับ แต่ส่งกำลังมาด้วย นี่ สายพานครับ เพราะว่าน่าจะแก้ปัญหาจุดที่จุดเสียงดังครับ นี่ เป็นจุดนี้เป็นสายพานแล้วครับ แล้วก็เขามีจุดอัดจระบีนะครับ นี่ มีตัวอัดจระบี หัวอัจฉริยตรงเผา อ๋อ อันนี้เป็น น่าจะเป็นพลาสติกครับห่อ กันฟางพัน แล้วก็ชุดปั๊มครับ เอ่อแท็ก แท็กก็ทั่วไปครับ ทั่วไปเท่ากัน แล้วก็สายพานขับปั๊มนะครับปั๊มตัวเดิน ใช้สามเส้นครับ สายพานขับปั๊มตัวเดินสามเส้นครับ แล้วก็ขับตู้ นี่ ชุดขับตู้นะครับ เป็นสี่เส้นครับ เครื่องยนต์เป็นแปดสิบแปดแรงม้าครับ ว้าวตัวนี้เป็นเครื่องเทอร์โบด้วยนะครับนี่ เครื่องเทอร์โบครับนี่ เดี๋ยววันนี้จะไปออกเกี่ยวกับเพชรเจริญครับ บักแดนนะครับนะครับ ซูมไลออน แต่ ก็แปลกครับระบบปล่อยข้าวเขามันมันเป็นเฟืองขับทั้งหมดนะครับ แล้วก็ มันไม่มันไม่เป็นอย่างนั้นตัวนี้มันเป็นสายพานครับมันมีโอกาสลื่นโอกาสอะไรหมด แต่ตัวนี้เป็นเฟืองขับครับ ก็คือรอบต่อรอบโอกาสติดน้อยมากครับ ผมยังขับไม่ค่อยเป็นครับ เอ่อการสัมผัสมันไม่ได้ครับมันเป็นระบบเหมือนเบรกเลี้ยวครับ ระบบเดียวกันหมดครับ
แจก
หน้าสองเมตรนะครับหน้าสองเมตร อ่า ตัวนี้จะ ชุดคันชักจะอยู่ ซ้ายนะครับไม่ได้อยู่ขวานะครับ แล้วก็ อ๋อเดี๋ยวดูไฮไลท์เขาครับ ล้อกับปากเขา จะแทบไม่เสมอกันนะเขาน่าจะแก้จุดนี้มั้งครับดูแล้ว ซ้าย ซ้ายยื่นเยอะกว่า ขวาก็ ขวาก็ยื่นออกมาหนึ่ง หนึ่งใบมีดครับ แล้วก็ชุด control นะครับ เป็น อันนี้ยกท่อครับ ยกท่อสวิงซ้ายขวาเป็นสวิตช์ เป็นเหมือนสวิตช์ไฟฟ้าครับ แต่เป็นมอเตอร์ครับ มอเตอร์สวิง น่าจะเป็น เอ่อ control ไฟฟ้าเฉยๆ อันนี้ชุด ชุดยกหนวดครับ ชุดยกลูกดาว <laughs> อันนี้ก็ ยกคอครับ ยกคอ ขึ้นลง แล้วก็รถ สั่งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาในจุดเดียวครับ ผมก็งงๆอยู่ครับ หน้าปัดก็มีความร้อนรอบเครื่อง แล้วก็ระดับน้ำมันครับ alarm อ่า ชุดเดินหน้าถอยหลังครับ อันนี้ก็ขึ้นตู้ มีตัว คลายคอด้วยครับนี่ คลายคอ สายพานคลายคอ แล้วก็ปล่อยข้าวนะครับ ปล่อยข้าวจากอุ้ม เอ่อ control ตัวเดียวครับ เร็วครับ ปล่อยข้าวเร็วมากครับ แป๊บเดียว ราคานะครับ อยู่ที่ ไม่ถึง เก้าแสน บาทนะครับ ก็ ดาวได้ครับ จุดอัดจระบีเขาทำมาหมดครับดู เขามี บริเวณให้อัดจระบีครับนี่ ทำมาหมดครับนี่ น่าจะแก้จุดบกพร่องเก่าๆนะครับสำหรับรุ่นนี้ที่มันไม่มีระบบ ที่อัดจระบี เดี๋ยววันนี้หาคนขับไม่ได้ครับ ไม่รู้จะให้ใครขับครับ ผมยังขับไม่เป็นครับ มันไม่เหมือน <laughs> รถใหญ่ครับ เรา เราเกิดมาจากรถใหญ่ครับ แล้วก็มาขับคันนี้มัน control ไม่สัมผัสกันครับ ก็ เดี๋ยวมาทดสอบดูครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ คันนี้ดาวได้นะครับ อ่า เริ่มต้นที่ สองแสนหก นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ แปดแสน กว่าบาทนะครับ ราคาเงินสดนะครับ แปดแสน กว่าบาท อ่า แล้วระบบ ไม่ ไม่ค่อยไหม้นะครับ อ่า ทีมทดสอบบอกว่าสายพานไม่ค่อยมีปัญหาครับ ถังเชื้อเพลิงน่าจะอยู่นี่ครับ ดูแล้ว งานบ่ ไฮดรอลิก อยู่นี่ ถังเชื้อเพลิงอยู่ นี่ นี่ ตู้ยาวกว่าเดิมครับ ตะแกรงยาวครับ อ่ะ เดี๋ยวออกงานเดี๋ยวเจอกันครับ น้องใหม่แล้วครับ น้องใหม่ เดี๋ยววันนี้จะไปดวลคู่กับเพชรเจริญนะครับ เจอกันครับ ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ